สวัสดีจ้า <coughs> ยายเอ็มพาเลาะเด้อจ้าวันนี้เสาร์วันจันทร์บัดเดือนพฤษภาจ้ะ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า มาจ้าพี่น้องยายเอ็มพอละจ้า มันมาเจอนี่ เอา นี่ละจ้ะพ่อละจ้ะดอกแรกแห่งมานจ้ะ มีดอกนึงจ้ะ ไม่จ้ะนี่ แล้วถ้ารุ่นต่อเด้อจ้ะ ยายเอ็มสิเปิดให้เบิ่งเด้อจ้ะเห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เพิ่นอยู่ก็อยู่หกๆเด้อจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะนี่นี่นี่เพิ่งเขาหัวหยองเด้อจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ งามงามเลยจ้ะพี่น้อง อย่างน้อยเพิ่นยังมีอยู่เด้อจ้ะ เก็บอีกจ้ะดอกหนึ่งจ้ะนี่ เอามาจ้ะนี่ น้องเห็นมาจ้ะ ให้ทะลุนต่อเด้อจ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ งามบ่จ้ะ เดี๋ยวจะรุ่นต่อเด้อจ้ะ งามบ่พี่น้อง แม่จ้ะพี่น้อง หัวเขาหัวหยองเด้อจ้ะปุ้ยมีแต่ขาใหญ่เนาะจ้ะ บ่จ้ะนี่ เป็นตาแสบตาหนัวเนาะจ้ะพี่น้อง แกงคือจะหวานจะลอยลงเลยเนาะจ้ะ บ่จ้ะนี่ เป็นตาแสบไหมจ้ะ เดี๋ยวตะลุนต่อจ้ะ พ่ออีกแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่งามแห้งจ้ะพี่น้อง ได้จุ่มนี่ ยายเอ็มสิดาเบิ่งว่าจะออกสองดอกจ้ะ เสื้อเพิ่นจ้ะนี่ สามดอก สี่ดอกจ้ะ ห้า หกดอกจ้ะจุ่มนี่ แปดดอกจ้ะ ถมเสือถมเพิ่นไว้เนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ดอกหนึ่งเก้าดอกจ้ะ จุ่มนี้ได้เก้าดอกจ้ะพี่น้อง ก็บ่ตามเบาก็บ่เห็นได้แต่เหยียบจังเห็นจ้ะพี่น้อง ทะลุนต่อเด้อจ้ะ ดีใจดอกหนึงพี่น้องเห็นจ้ะบ่ งามบ่จ้ะเป็นตาแกงแสบบ่จ้ะ ได้ยังบ่แกงแสบแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นเพิงเขาจ้ะต้นเพิงเขาอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะนี่ มาผู้เดียวคือเก่าละจ้ะ มีดอกหนึงจ้ะตาเพิ่นอยู่กับหลานจ้ะ ประกาศป้าหลานแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสมัยชุมื้อนี่ นี่จ้ะสองดอกแพคูเลยจ้ะเป็นตาแสบแห้งเบิ่งปัดอยู่งาใหม่จ้ะพี่น้อง ได้เอ็มสิดึงออกก่อนจ้ะ บ่แม่นสองจ้ะได้สามจ้ะ เห็นไหมจ้ะนี่ ยายเอ็มจะบ่ได้ให้เบิดสู่คลิปเด้อจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ลงเกือบบ่ได้จ้ะพี่น้องแต่เพิ่นเป็นหยังโทรศัพท์ก็ได้จ้ะ ถ้ารุ่นต่อจ้า บ่เป็นออกจ้ะพี่น้อง รอหนึ่งจ้ะเดี๋ยวยายเอ็มจะไปเก็บให้เบิ่งจ้ะ มันหาจากริมห้องเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ยายเอ็มหาริมห้องจ้ะ ตอนจะมาเห็นตอนเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ มาจ้ะดอกเพิ่นจ้ะอันบ่ห้อยเดือเพิ่นกินเนาะจ้ะพี่น้อง เอาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะห้อยเดือกินก็ได้ งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บเด้อจ้ะเฮ็ดชนิดนี้ เดี๋ยวจะรุ่นต่อเด้อจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ ยายเอ็มจะเก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ ทำใบเนาะจ้ะนี่ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ดอกหนึงจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึงจ้ะ สองดอกจ้ะนี่ ดอกหนึงสามดอกได้จ้ะพี่น้อง เมื่อก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย จ้ะ นี่จ้ะ ต้นมันใหญ่เนาะจ้ะ จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ แล้วจะไปสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะ คลิปนี้ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องหมานอยู่จ้ะได้ตาหนึ่งจ้ะพี่น้องกับอีกถุงหนึ่งเนาะจ้ะนี่ มาจันทร์เดือนพฤษภาเด้อจ้ะ วันที่20จ้ะมื้อนี้ กินนี่ฝากไว้เท่านี้ละจ้าสวัสดีจ้ะ